HMS สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการใช้งานการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันกับกล้อง thinkware U3000 นะครับผม ก่อนอื่นเลยให้ทำการดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชันเข้ามาก่อนนะครับ ตัวแอปจะชื่อว่า Dashcamlink สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Play Store เลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ให้ทำการเปิดแอปขึ้นมานะครับ กดที่ Dashcam Registration นะครับ เลือกรุ่นกล้องเป็น U3000 นะครับ หลังจากนี้ให้กดปุ่ม Wi-Fi ที่ตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องหรือว่าตัวรถเนี่ยจำเป็นจะต้องสตาร์ทอยู่นะครับ ถึงจะทำการเชื่อมต่อได้ กดปุ่ม Wi-Fi ค้างไว้นะครับ จนกว่าตัวกล้องจะมีเสียง แล้วก็กดที่ Bluetooth Connection ที่ตัวหน้าจอได้เลยครับ
ได้เชื่อมต่อเข้ากับสมาร์ทโฟน
โอเค เมื่อเชื่อมต่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราจะสามารถจัดการการตั้งค่าดู Live View หรือว่าดูวิดีโอย้อนหลังของกล้องจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ลองดูในโหมด Live View กันนะครับ Live View ตัวนี้จำเป็นจะต้องกดที่ Continuous และตัวกล้องนะครับ จะปล่อย Wi-Fi ออกมา ให้เรากดจอย Wi-Fi จากที่ตัวหน้าจอของโทรศัพท์ได้เลยนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นมุมมองปัจจุบันของตัวกล้องนะครับ ณ ขณะนี้เลย ใช้สำหรับเล็งแปะมุมกล้องปรับองศากล้องอะไรพวกนี้ได้นะครับ จะดูมุมกล้องด้านหลังได้ที่ปุ่มวงกลมตัว R ด้านขวาบนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมุมมองของกล้องด้านหลังนะครับ ในส่วนของการดูวิดีโอย้อนหลังของกล้องจะมีแถบรูปฟิล์มอยู่ด้านล่างนะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมของวิดีโอย้อนหลังของกล้องทั้งหมดเลยนะครับ ที่บันทึกใน SD card ของตัวกล้อง เราสามารถกดลูกศรลงข้างๆตัว O สามารถฟิลเตอร์ดูได้ในแต่ละโหมดได้เลยนะครับ เรามาดูกันนะครับในแต่ละโหมดจะบันทึกในหน้านี้เราก็จะสามารถฟิลเตอร์ดูคลิปวิดีโอย้อนหลังของกล้องทั้งหมดได้นะครับผมมาไล่ดูกันในแต่ละโหมดเลยนะครับ Continuous ก็จะเป็นโหมดการบันทึกทั่วไปนะครับ สตาร์ทรถจะบันทึกที่โหมดนี้เลยนะครับโหมดต่อมา Continuous Incident โหมดนี้จะเป็นโหมดการเกิดอุบัติเหตุ มีแรงสั่นสะเทือน ถึงจะทำการบันทึกที่โฟลเดอร์นี้นะครับ โหมดต่อมา Manual ก็จะเป็นการบันทึกโดยเฉพาะตอนที่เรากดปุ่ม Record ที่ตัวกล้องนะครับ โหมดต่อมาโหมด Parking Incident โหมดนี้จะเป็นโหมดของการจอดรถ ดับเครื่องปุ๊บ มีแรงสั่นสะเทือน จะมาบันทึกที่โฟลเดอร์นี้นะครับ โหมดต่อมา Parking Recording โหมดนี้จะเป็นการบันทึกจอดรถเช่นเดียวกัน เราจะสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้บันทึกเป็น Time Lapse หรือว่าจะบันทึกเป็น Motion Detection นะครับ อยู่ที่การตั้งค่าเป็นหลัก ในกรณีที่เราต้องการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอนะครับผม เราสามารถเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการได้นะครับ เลือกคลิปวิดีโอที่เรา ต้องการได้เลยนะครับ แตะเข้าไปดูก่อนได้ เวลาเราจะดาวน์โหลด เราจะสามารถดาวน์โหลดที่ ปุ่มรูปดาวน์โหลดด้านล่างซ้ายตรงนี้นะครับ
ขับขี่อย่างปลอดภัยในวัน
พอแตะเข้ามาเราก็กดโอเคหนึ่งครั้งเพื่อทำการดาวน์โหลด
ขอให้ขับขี่อย่างปลอดภัยในวันนี้
โอเคเมื่อดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราสามารถ ดูย้อนหลังจากตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะ Export ลง คลังโทรศัพท์ ลงคลังวิดีโอของเราได้เลยจากตรงนี้นะครับ โอเค นี่จะเป็นการใช้งานคร่าวๆนะครับผมของการดาวน์โหลดและการดูวิดีโอย้อนหลังของแอปพลิเคชันนะครับกับกล้อง U3000 ทีมงาน HMS ขอสวัสดีครับ
ท่านไหนสนใจสามารถติดต่อบริษัทได้ที่ช่องทาง www.hms.co.th หรือ Facebook HMSTHAILAND นะครับ แอดไลน์ที่ @HMSThailand นะครับแล้วก็โทรศัพท์เบอร์มือถือก็ได้เลยเบอร์โทรศัพท์ 02 ก็ได้นะครับตามที่ผมบอกไปเบื้องต้น ถ้าติดต่อฝ่ายขายก็กดเบอร์ 3 ได้เลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ